เอาละสวัสดีครับผม วันนี้ วันนี้สายฟรีจะมารีวิวตัวละครของสายฟรีเองนะของผมเอง อ่าตัวแค่ตัวเดียวแค่ริวเออร์หลงตัวเดียวก่อนนะครับผมตัวแรก
别挡在我面前，
ว่าผม
除非你想变成焦炭。
มีอะไรบ้าง อ่า <coughs> เริ่มแรกมาจาก อ่า เราใส่วงแหวนกันก่อนละกัน วงแหวนที่ผมใส่ก็จะเป็นสองหนึ่งสองสองนะครับผม วงแหวนที่หนึ่งก็เป็น skill ที่สามเอ้ยที่สองวะเอ้ยที่สี่ใช่ดิ skill อ่าหนึ่งสองสามสามเอ่อริวเออร์หลงทำ damage สามครั้งใส่ศัตรูเดียว เป็นจำนวน สองร้อยหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีขณะใช้ skill นี้หากเป้าหมายมีพลังชีวิตต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การโจมตีช่วงสุดท้ายจะเพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าแจมมันจะเป็นการอ่าอ่า skill ไอ้วงแหวนที่สองไอ้วงแหวนที่สองผมใส่เป็นหนึ่งอ่าริวเออร์หลงหากเริ่มการต่อสู้จะสืบทอด Attack และ เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ ของลูกทีมทั้งหมด ทุกครั้งที่ลูกทีมตายริวเออร์หลงจะสืบทอด เอ ที เค และ Max เอช พี คือเลือดนะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากลูกทีมตายเมื่อริวเออร์หลงอ่าตายครบสี่คนริวเออร์หลงจะอยู่ในสถานะเกรี้ยวกราดนะครับ สถานะเกรี้ยวกราดคือ ผลลัพธ์คือริวเออร์หลงจะที่ติดสถานะเกรี้ยวกราดได้อัพเกรด speed พลังจิต อัตรา critical อัตรา critical damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม อ่า skill อ่า แล้วก็วงแหวนที่สามเป็นสอง วงแหวนที่สามเป็นสองก็คือริวเออร์หลงทำ damage หนึ่งร้อยแปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี อันนี้เป็นการโจมตีปกตินะครับของคือ skill ที่หนึ่งที่เราปล่อย ใส่โจมตีเดียวหากศัตรูมีอ่าหาก เอช พี ของเป้าหมายต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำ damage สูงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า แล้วก็วงแหวนที่สี่ผมก็ใส่เป็นสองริวเออร์หลงทำ damage เก้าร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี ใส่ศัตรูเดียวก่อนใช้ skill ลูกทีมหนึ่งทุกหนึ่งคนหากมี เอช พี ตามว่าจะ skill นี้จะใช้พลังวิญญาณลด อ่าก็คือเกจ mana เกจจุดๆน่ะใช้ลดไปหนึ่ง ก็ประมาณนี้คือผมจะใช้ไม่รู้นะใครใช้ยังไง ผมก็แค่มารีวิวของตัวผมเองให้ดู คือผมใช้สองหนึ่งสองสอง ก็ประมาณนี้ อ่า พลังวิญญาจารย์ผมยังอัพไม่ค่อยได้ครับ ก็ อยู่แค่นี้เอง อืมอยู่สายอะไรอะ ราชาวิญญาณอยู่เลย อ่า ทักษะ ทักษะเลเวลยี่แปดเลย อัพดาวได้สองดาวแดงแล้วนะครับผมริวเออร์ลงผมได้สองดาวแดงแล้ว ผมทำไว้แค่สองดาวแดงก่อน อ่า ส่วนตรงเนี้ย ตอนแรกผมว่าจะอัพเป็น Attack อย่างเดียวล้วน แต่ผมมองว่าพา Attack อย่างเดียวแล้วมันไม่ติด Critical เวลาเอาไปลง เพราะผมริวเออร์ลงผมใช้สองอย่างเลยนะครับผมลง PVP ด้วย ลง อ่า เนื้อเรื่องลงบอสอะไรผมก็จะใช้ประจำเพราะว่าเข้าใจต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับผมทำคลิปนี้ขึ้นมาแค่บอกว่าสายฟรี สายฟรีเราไม่มีตัวเลือกเจาะจงแบบว่าเฮ้ยเราใช้ตัวนี้ไปลงบอสตัวนี้ไปใช้ลงเนื้อเรื่องไม่มีครับสายฟรีไม่มีทางเลือกแบบนั้นได้แน่นอน เพราะถ้าคุณเลือกแบบนั้นคุณจะปั้นตัวละครไม่ถึงไม่ได้ครับผมปั้นไม่ได้ถึงขนาดนี้ เวลคุณไปเยอะแต่ตัวละครเวลคุณยังต่ำอยู่ ผมปั้นแค่หกตัว เพราะฉะนั้นผมเลยรีวิวแค่นี้ก่อน แค่ตัวของผมที่ผมปั้น ผมปั้นอยู่หกตัวเดี๋ยวผมรีวิวครบหกตัวเดี๋ยวผมลงให้ดู โดยรวมผมก็จะประมาณนี้ ผมก็เลยใส่แบบนี้ คือผมเพิ่มทั้งหมดไปแบบนี้เลย กระดูกวิญญาณผมก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ มันหาไม่ได้ที่ตรงตัวยังหาไม่ได้ กระดูกวิญญาณผมมีแค่นี้เองจริงๆเลย ไม่มีแล้วหมด ก็ สรุปพลังลบโดยรวมผมก็ Attack สี่หมื่น ฟานะครับ Def สองหมื่น ฟา เอช พี สามแสน Speed หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ อัตรา Critical สี่สิบหก พลังจิต หนึ่งร้อยแปด ก็ถือว่า ใช้ได้นะใช้ได้ใน สำหรับสายฟรีก็คือ อ่าถ้าเทียบกับสายเติมเราไปเทียบกับเขาไม่ได้ก็คือ ถ้า PVP ข้ามเซิร์ฟผมอยู่ที่พันเก้ายืนยืนแต้มได้พันเก้านะครับผม แต่ตอนนี้ลบลงมาแล้ว อ่า ก็ ใครสนใจแบบผมก็ ลองเอาไปดูเป็นตัวอย่างได้นะครับผมสำหรับสายฟรี ถ้าดูแล้วมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ